บอกว่าถ้านะคะถ้าแพทองธารไม่รอด สีน้ำเงินกับส้มเขาจะจับมือกันนะคะกระทืบแดง มีคนพูดอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็เลยบอกว่ามึงจับมือกันให้ได้ก่อน ไอจะมากระทืบกูเนี่ยมากระทืบตอนเจ็ดศูนย์ก็ได้ กระทืบตอนนี้ไม่ทันแล้ว ระหว่างมึงสองพรรคเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามึงคุยกันให้ได้ก่อน มึงตกลงกันให้ได้ก่อน นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือมีใครรู้บ้างไหมคะว่า ทำไม เขาถึงขึ้นเวทีวันนั้น เพราะว่าเขาจะมีการนะคะไปบรรจุเรื่องของยกเลิก เอ็ม โอ ยู เข้าสภา ซึ่งดิฉันบอกว่าถ้ามึงไม่ได้อยากได้แสง เพราะมึงรู้อยู่แล้วว่าพรรคมึงเนี่ยนะคะในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าพรรคมึงไม่ถูกยุบนะ คะแนนมึงไม่มีทางได้เท่าเดิม ดังนั้นเนี่ยนะคะก็หัวหลาดไงเก่งนึกว่าตัวเองเท่ ก็เลยคิดจะไปหาเสียงเอากับสลิ่มแก่ๆที่ไม่รู้จะเลือกพรรคอะไรถูกต้องไหม ประชาธิปัตย์ก็ไม่มีแล้วนี่นะคะพรรคของลุงก็ทะเลาะกันเรื่องลุงพีลุงพีกับลุงตู่ตอนนี้นะคะมีด้อมแล้วก็ฟัดกันอยู่นั่นน่ะ ส่วนพรรคของลุงป้อมนะคะก็ไม่ได้มีอนาคตอะไร เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เล็งผลเลิศขึ้นเวที โดยมันลืมคิดไปค่ะว่าสาวกส้มเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วเกลียดการเมืองแบบนี้ที่สุด ไอ้พวกนี้ก็คือมึงช่วยกันด่ากันทุกวันแต่วันดีคืนดีมึงไปขึ้นเวที ส่วนที่บอกว่าเอ้ย เขาท่านมาก็ต้องให้เอ่อพูดง่ายว่าท่านมาก็ต้องให้เกียรติท่าน นะคะ แก้วสารถึงกับว่าถึงกับว่ามวลชนของตัวเองนะคะว่าไม่ให้โห่ คิดดูสิคะว่าแล้วมวลชนเนี่ยเขาจะใจสลายแค่ไหนควาย ไม่ให้โห่รวมค่ะ ก็แปลว่าพวกมึงจะร่วมมือกันแล้วใช่ไหม แล้วถามว่าในที่สุดเนี่ยนะคะทั้งภูมิใจไทยเอง ซึ่งมีปัญหา ในเรื่องของคดีถึงขนาดนี้คือคนไทยเนี่ย เขารักเขาจงรักภักดีต่อสถาบัน เพราะพรรคมึงไปโกงที่นะคะของพระมหากษัตริย์อ่ะที่พระราชทานให้กับการรถไฟเอามาทำผลประโยชน์อ่ะมึงคิดว่าเขายังจะเลือกมึงเหรอคะ อ่ะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกได้เลยค่ะว่าวันที่มึงขึ้นเวทีนะคะของไอ้พวกรวมพลังแผ่นดินอะไรพวกเนี้ยคือวันที่มึงนะคะฆ่าตัวตายทางอ้อมบอกเลย มึงดูถูกมวลชนของตัวเองนะคะว่าถ้าเขารักมึงเขาเลือกมึงมึงจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเขาก็ยังต้องเลือกมึงเหรอเพราะฉะนั้นคำว่าตระบัดสัตว์มึงมีเป็นของตัวเองนะฮะไม่ต้องมายัดเยียดให้พวกกู พวกมึงอะยิ่งกว่าตระบัดสัตว์อีกค่ะ นะคะ ทำขนาดนี้แล้วไปถามเมืองมวลชนมึงดูสินะในขณะที่พวกมึงเองนโยบายหนึ่งหนึ่งสองมึงก็ถอดออกแล้วและไอ้สาวกที่เขาเลือกมึงเพราะมึงกำลังเพราะมึงมีนโยบายแบบนั้นเขายังจะเลือกมึงไหมกูถามหน่อย แล้วก็ช่วยกันคิดด้วยค่ะว่า มันสมประโยชน์ทั้งเขมรนอกเขมรในกันขนาดนี้ คือฮุนเซนอยากเปลี่ยนนายกอยากเปลี่ยนรัฐบาลแม่งก็มีคนมาตั้งเวทีนะคะก่อม็อบชักชวนกันมาแล้วก็อ้างว่ามาปกป้องประเทศปกป้องประเทศมึงก็ไปชายแดนสิควาย นะคะแล้วก็ค้านคาสิโนบ้างละนะคะไม่ไม่ให้อยู่ชั้นสิบสี่บ้างละ แล้วล่าสุดเนี่ยก็คือนะครับจะช่วยกันขับไล่นายกปกป้องประเทศหาอะไรเหวอะไรของมึงก็ไม่รู้ ดิฉันจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า นับจากนี้ไป เมื่อทักษิณนะคะหลุดจากคดีชั้นสิบสี่อีกคดีหนึ่งติดปีกค่ะ วันนี้ การที่ศาลนะคะยกฟ้องหรือไม่ผิดในเรื่องของหนึ่งหนึ่งสอง ทักษิณก็สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นที่ศาลไม่ให้ไปเนี่ยนะคะก็เพราะว่า มีคดีนี้อยู่กลัวจะหลบหนีนู่นนี่นั่นแต่เมื่อคดีนี้เป็นไทยแล้วไม่มีความผิดแล้ว ทักษิณจะติดปีกค่ะเขามีดีลกับคนที่ ระดับระดับโลกด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะ Entertainment Complex ดิฉันเชื่อว่ายังไงประเทศไทยก็ได้สร้าง ต่อให้มึงจะค้านยังไงนะคะมึงก็ค้านความเจริญไม่ได้หรอก ถ้าสมมุติว่าการจะสร้างรถไฟความเร็วสูงต้องรอให้ดินลูกรังหมด ดิฉันบอกเลยค่ะว่าพวกมึงตอนนี้นะคะก็ไปปลายแล้วหกเจ็ดสิบกันขึ้นแล้วจะสร้างคาสิโนคงไม่ต้องรอให้พวกมึงตายนะคะ มันไม่มีไส้ศึกหรอกค่ะ นะมันมีแต่เขมรนอกและเขมรในแล้ววันนี้กำลังช่วยกันทำอะไรคิดดูฮุนเซนอยากได้อะไรแม่งจัดให้หมด ฮุนเซนอยากเอ่ออยากล้มรัฐบาลนะคะอยากเปลี่ยนนายกแม่งก็ทำให้ ล่าสุดฮุนเซนอยากจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่แม่งก็ทำให้ ถามฉันหน่อยเถอะดิฉันถามหน่อยเถอะว่าแบบนี้เรายังคงยังจะให้คนพวกนี้นะคะเข้ามาเล่นการเมืองนะหรือมามีอำนาจ หรือนะคะเข้ามามีส่วนในการมาชี้เป็นชี้ตายชี้ถูกชี้ผิดชี้ถูกชี้ผิดให้กับนักการเมืองที่เขามาจากประชาชนได้ยังไง นะ ทีนี้มีการยื่นร้องกันมาเป็นปีกกตก็ยืดมาเรื่อยๆจนบางคนลืมไปแล้วนะคะว่ามีประเด็นการหัวสวซึ่งมีหลักฐานมีอะไรครบถ้วนหลักฐานที่สำคัญนั้นเนี่ยนะคะเรียนบอกว่านอกจากเส้นทางทางการเงินแล้วซึ่งเส้นทางทางการเงินเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ค่ะนะคะมันจะ บ่งบอกเลยว่าเงินมันมาจากไหนเส้นทางมันไปยังไง แล้ว ล่าสุดก็คือ คนที่เขากลัวเนี่ยนะคะแล้วมาขอเป็นพยานจริงๆแล้วทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนวันนี้มาแค่สิบกว่าคนถ้าจำไม่ผิดก็คือมาประมาณสิบ สิบแปด สิบเจ็ดหรือสิบแปดคนนะคะไม่เป็นไรนะคะทาง เจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะทาง ดี เอส ไอ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับ นะคะเพราะออกหมายเรียกแล้วไม่มาขั้นตอนต่อไปก็คือการออกหมายจับก็ลองดูนะคะ คือพวกเนี้ย การมาเป็นสวเนี่ยถือว่าเป็น สมาชิกสภาสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะถือว่าเป็น เป็นเป็นเกียรติมากอะสำหรับคนที่ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่ว่ารัฐบาลจะออกกฎหมายหรือจะผ่านอะไรก็แล้วแต่นะคะสวก็จะมีส่วนถ้าสวไม่เห็นด้วยทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณก็ต้องโปร่งใสองค์กรของคุณเนี่ย ที่มันมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมาก็ปรากฏว่ามันไม่โปร่งใสตั้งแต่ การเลือกไขว้สายนั้นสายนี้อะไรนู่นนี่นั่นมาจนกระทั่งมีการถูกร้อง พบกระทั่งเส้นทางการเงิน นะคะนอกจากจะพบเส้นทางการเงินแล้วเนี่ยนะคะซองเงินเนี่ย นะคะ บางคนยังไม่ได้เปิดใช้เลยคือได้รับเงินน่ะนะคะ แล้วก็กลัวความผิดก็เข้าพบเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็เป็น ทางทางทางเจ้าหน้าที่ก็กันให้เป็นพยานพูดง่ายๆนะคะปรากฏว่า นะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลายนิ้วมือนี่แหละค่ะที่ดิ้นไม่หลุดไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะตายเพราะลายนิ้วมือนี่แหละจะปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันมีลายนิ้วมืออยู่ตรงนั้น นะคะคุณก็ปฏิเสธไม่ได้นี่คือเรื่องที่นะคะทาง ดี เอส ไอ เขาก็เลยมั่นใจว่าคุณน่ะ นะคะผู้ที่เกี่ยวข้องที่เขาแจ้งไปเนี่ย คุณมีส่วนเกี่ยวข้องทีนี้คุณก็มีหน้าที่ที่จะไปชี้แจง ให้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 เขาหายสงสัยคือคุณต้องเคลียร์ตัวเองแล้วก็จบค่ะเขาไม่ได้จะดำเนินคดีทุกคนไป แต่นะคะการตามเส้นทางทางการเงินนั้นมันก็จะได้เห็นหัว จะได้เห็นหัวกระบวนการว่ามันไปยังไงไปถึงตรงไหนไปถึงใครนี่คือหนึ่งสาเหตุรวมทั้งกรณีที่ดินเขากระโดง ที่ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าเอาอะไรมาไม่เชื่อมโยงกันจนกระทั่งทำให้เราเกิดปัญหากับกัมพูชา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของคนสองตระกูลแน่นอนถ้าเป็นเรื่องของคนสองตระกูลกองทัพเขาจะเอากับตระกูลชินเหรอฮะ ปกติ ตระกูลชินกับหรือชินวัตรกับเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้ถูกกับทหารอยู่แล้ว สองครั้งของการรัฐประหารตั้งแต่สี่เก้ามาจนถึงห้าเจ็ดเนี่ยก็ทำโดยทหารทั้งหมด และทหารที่มีส่วนร่วมในการรัฐประหารทั้งสองครั้งนะก็คือในปีสี่เก้าแม้ว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะจะไม่ได้เป็นตัว ที่เข้ามาทำแต่ณตอนนั้นก็ดำรงตำแหน่งทางทหารนะคะ ก็คือพูดง่ายว่ามีตำแหน่ง เพราะฉะนั้นการรัฐประหารครั้งนั้นแม้ว่าจะไม่ได้ลงมือทำเองไม่ได้อยู่ในสามคนนะคะที่เป็นหัวหน้าคณะคคมช แต่ทั้งประวิตรแล้วก็ทั้ง ทั้ง ประยุทธ์เนี่ยนะคะก็อยู่ตรงนั้นมาถึงปีห้าเจ็ดนะคะก็ยังคงเป็น ประวิตรประยุทธ์แล้วก็อนุพงศ์ซึ่งทั้งทั้งสามคนนี้ก็คืออยู่ในในในห่วงโซ่ตรงนี้หมดตั้งแต่ปีสี่เก้า เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าถ้าบอกว่าเรื่องของการที่ วันนี้เรามีปัญหากับฮุนเซนหรือมีปัญหากับเขมรเนี่ย แล้วมีคนออกมาพูดบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความขัดแย้งของคนสองตระกูลถ้ามันเป็นเรื่องของความขัดแย้งของคนของสองตระกูลกองทัพไม่เอาด้วยละค่ะเขาถีบมึงเข้าคุกไปแล้วค่ะ ดังนั้นเรื่องนี้นะคะที่ฉันบอกว่าแล้วรัฐบาลเองก็ไม่ได้สั่ง นะคะมีหลายจุดที่ตอนนั้นนะคะทหารเนี่ยมีการประกาศกฎอัยการศึก พอประกาศกฎอัยการศึกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะอำนาจทั้งหมดจะอยู่กับทหารจะอยู่กับกองทัพรัฐบาลไม่ได้ไปยุ่งเลย อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานซึ่งที่ฉันบอกว่าเราไม่ได้เห็นการทำงานแบบนี้มานานแล้ว นะคะการทำงานที่ฝ่ายบริหารก็ทำเรื่องของการบริหารไปนะส่วนกองทัพเนี่ยทำในเรื่องของ ดูแลความปลอดภัยนะคะปกป้องอธิปไตยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาคือถ้าจะมองให้ดีๆฉันบอกว่านี่เป็นการทำงานที่ถูกต้องที่สุดแล้วแล้วถ้าสมมติว่าจะบอกว่าก็มันมีความขัดแย้งกันมึงเคยไปเห็นการทำงานที่ไหนเขาไม่มีการขัดขัดแย้งฮะแต่มันต้องจบลงตรงที่ในที่สุดก็สามารถที่จะแก้ปัญหาไปในส่วนที่มีนะเป็นหน้าที่ของตัวเองถูกต้องไหมฮะ นะคะดังนั้นที่ฉันบอกว่า เรามาดูกันค่ะนะคะ ว่ามันไม่เอ่อมันไม่เกี่ยวข้องกันตรงไหน นะคะเพื่อนๆคะเอ่อ